สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาถึง 14 มกรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์เราจะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง ดังนั้นมาดามขออนุญาตชาวราศีธนู หรือลัคนาธนูทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่ Emperor เขาบอกว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูถ้าใครที่ทำงานประจำหรือทำงานราชการใดๆอยู่ก็ตาม มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งสูงๆนะคะ มีภาวะของความเป็นผู้นำเป็นช่วงจังหวะของการที่จะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เป็นช่วงที่มีความโดดเด่นมากนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ต่างๆ หรืองานอิสระใดๆก็ตาม ในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความโดดเด่น เพราะฉะนั้นน่ะกอบโกยได้ให้รีบกอบโกย เป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวราศีธนูได้เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูว่าจะเป็นจังหวะที่ดีเกี่ยวกับด้านใดบ้าง ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สี่ถ้วย ได้ไพ่สี่ถ้วย ต้องบอกก่อนว่า Emperor ติดกับไพ่สี่ถ้วย ให้เราพึงพอใจกับสิ่งที่เราได้รับนะคะ จริงๆสิ่งที่เราได้รับเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้ว อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครจนเราหมดกำลังใจ เพราะว่าถ้าเรามองย้อนไปในก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาชีวิตเราดีขึ้นมากกว่าเดิมหรือเปล่า ถ้าเราชีวิตเราดีขึ้นมากกว่าเดิม เราอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครที่เขาดีเกินเราอยู่แล้ว มันจะทำให้เราหมดกำลังใจ แต่เรามองว่าเอ้ยในตอนนี้ฉันกำลังดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม จะทำให้คุณมีกำลังใจมากกว่า เพราะฉะนั้นการไปมองเปรียบเทียบกับคนอื่น มันเป็นการบั่นทอนจิตใจตัวคุณเอง แต่ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ในที่นี้ก็บอกว่าให้ชาวราศีธนู หรือลัคนาธนูมีความเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆและให้สูงๆเข้าไว้ อย่าไปท้อแท้และอย่าไปบั่นทอนจิตใจตัวเอง มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ The Fool The Fool บอกถึงการที่เรียกว่าคุณมีนิสัยเหมือนเด็กคอยตามง่าย แต่คุณเป็นเด็กที่เรียกว่าชอบความท้าทาย เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูอาจจะเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่ามีงานท้าทายความสามารถเข้ามานะ อาจจะเป็นงานที่คุณ ไม่ค่อยถนัด หรือเป็นงานที่ยังไม่ถนัดก็ได้ แล้วอาจที่จะอยากทดลองทำแต่ในที่นี้เขาบอกว่าทดลองทำแล้วจะประสบความสำเร็จไหมขึ้นอยู่ที่ตัวคุณจะสำเร็จได้หรือสำเร็จไม่ได้เนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าไพ่จะบอกว่าเอ้ยคุณทำได้สำเร็จ คุณจะสำเร็จได้มันอยู่ที่ตัวคุณ เพราะมันมีไพ่ Emperor มันมีโอกาสที่จะสำเร็จอ่ะมันมีโอกาสที่จะก้าวหน้า มันมีโอกาสที่จะโดดเด่นเหนือคนอื่นได้ เพียงแต่ตัวคุณอ่ะ ต้องมีความกระตือรือร้น แล้วมันเวลาล้มก็ต้องรีบๆลุกขึ้น เพื่อที่จะอะไร เมื่อลองผิดพลาดไปแล้ว เมื่อผิดพลาดอันนี้เราก็ต้องลองใหม่ ไม่ใช่พอผิดพลาดปุ๊บหมดกำลังใจไม่ทำละทำแล้วผิดพลาด อันนะมันจะทำให้คุณน่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่สู้ชีวิต คนที่สู้ชีวิตเนี่ยคือล้มแล้วต้องรีบลุกขึ้นมาใหม่ ดังนั้นน่ะไพ่ The Fool บอกถึงการที่เรียกว่าอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆนะ อาจจะเจองานที่ท้าทายความสามารถนะ อาจเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าต้องทำอะไรแบบเสี่ยงๆนะ เพราะฉะนั้นน่ะทำไปแล้วจะดีหรือไม่ดีอ่ะมาดูไพ่ใบต่อมา มันอาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะ หรือบางที ต้องบอกว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู การที่เราทดลองทำอะไรบ่อยๆมากๆ หรือการเอาชนะ กับบางสิ่งบางอย่างที่เรากำลังทำบางทีร่างกายเราอ่ะมันรับไหวไหมเราก็ต้องดูตรงนี้ด้วย ถ้าร่างกายเรารับไม่ไหว หรือร่างกายเราหักโหมมากเกินไป มันก็ต้องมีการพักผ่อนเกิดขึ้นบ้าง ไม่ใช่ว่าโอ๊ยฉันจะเอาชนะอย่างเดียวเลย แล้วไม่คิดพักผ่อน ถ้าล้มเจ็บแบบเล็กๆน้อยๆมันไม่เป็นไร แต่ถ้าล้มเจ็บแบบหนักๆขึ้นมา มันก็จะทำให้คุณเนี่ยเสียงานเสียการได้ ดังนั้นก็บอกว่ามันมีเกณฑ์ของการที่จะเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะ แต่มันเป็นการเจ็บป่วยที่ไม่ได้รุนแรง ไม่ได้หนักหนาอะไร เพียงแต่ร่างกายอาจจะต้องการการพักผ่อนเกิดขึ้นนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าราศีธนูบางคนไม่ได้หมายถึงทุกคน บางคนอาจจะสะดุดติดขัดกับการทำงานที่ต้องดูแลคนเจ็บคนป่วยก็ได้ หรือบางคนอาจจะเข้าไปทำงานเกี่ยวกับงานที่ท้าทายความสามารถที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของผู้อื่น อย่างเช่น คุณอาจจะไปทำงานที่คุณคิดว่าคุณไม่ถนัด แต่มันเป็นงานดูแลคนป่วยก็ได้สำหรับบางคนไม่ได้หมายถึงทุกคนนะคะยังบอกว่าอ้าวในตำแหน่งหน้าที่การงานจะสูงขึ้นแล้วทำไมไปดูแลคนป่วย บางคนอาจจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น แต่อาจจะมีการติดขัด หรืออาจที่จะมีความรู้สึกท้อแท้ จากการที่ร่างกายเราเจ็บป่วยก็ได้ หรืออาจที่จะต้องห่วงคนป่วยก็ได้ หรือบางคนอาจจะหมายถึงมีเกณฑ์ของการ ได้เริ่มต้นทำงานที่เกี่ยวกับเข้าไปข้องเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยก็ได้ อาจจะไม่ใช่คุณเป็นคนดูแลเอง อาจจะทำเกี่ยวกับด้านนี้แล้วมีลูกน้องมีบริวารที่จะเป็นคนจัดสรรทำงานทางด้านนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ใบต่อมา ได้ราชินีไม้เท้า ราชินีไม้เท้าเขาบอกว่าทำอะไรก็ตาม มีภาวะของความเป็นผู้นำ งานที่เกี่ยวกับด้านการเดินทาง งานที่ไม่อยู่กับที่ งานที่จะต้องมีการเดินทางไปทางนู้นทางนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ มีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆบอกได้เลยว่าก้าวหน้า งานที่ใช้คำพูดคำจาต่างๆเนี่ยก้าวหน้าแน่นอน คุณเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในด้านการพูด แล้วพูดให้ตัวเองได้ดีได้ด้วยนะคะ พูดแล้วคนเชื่อถือด้วย เพียงแต่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองไปสักหน่อย ไม่ค่อยฟัง คำท้วงติง ห้ามปรามของผู้อื่น เพราะฉะนั้นนะบางทีมีคำท้วงติง หรือห้ามปรามของผู้อื่นฟังไว้บ้าง อย่าใจร้อน อย่าใจเร็วด่วนได้ คิดปุ๊บทำปั๊บ บางทีมันก็อาจจะมีเกณฑ์ของการผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ไพ่เตือนคุณนะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณมีความเป็นผู้นำ คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองค่อนข้างสูง แล้วก็ดื้อรั้นไม่ฟังใคร ดังนั้นไพ่จึงเตือนว่าฟังไว้บ้างก็จะดีนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะหลังวันที่10ไปแล้วเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางค่อนข้างบ่อยมากเลยทีเดียว6ถ้วย6ถ้วยเขาบอกว่าในที่นี้ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะผลักดันคุณส่งเสริมคุณ โดยเฉพาะส่งเสริมแบบ โดยเสน่หา เราต้องทำตัวให้รู้จัก อ่อนน้อมถ่อมตน น่ารักเข้าไว้ บอกได้เลยว่าผู้ใหญ่จะแอบผลักดันคุณแบบส่งเสริมผลักดันคุณอยู่ลับๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการงานก็มีโอกาสก้าวหน้าจากการผลักดันของผู้หลักผู้ใหญ่ได้ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ The Star ในช่วงเดือนเมษายนเนี้ยชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูค่อนข้างโดดเด่นชัดเจนมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะโดดเด่นในเรื่องอะไร เรื่องงานใหม่ๆที่เข้ามา เรื่องงานที่ท้าทายความสามารถค่อนข้างที่จะโดดเด่น ผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นงานใหม่ๆ หยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณ เพราะฉะนั้นงานใหม่ๆ หรือโอกาสดีๆที่เข้ามาหาคุณเนี่ย จะทำให้คุณมีความโดดเด่นค่อนข้างมาก ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ The Moon The Moon ก็บอกถึงการที่เรียกว่า เป็นช่วงจังหวะของการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ เป็นช่วงจังหวะที่ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองในช่วงหลังวันที่ 20 ไปแล้วนะคะ หลังวันที่ 20 เมษาไปแล้วเนี่ย มันจึงเป็นจังหวะของผู้ที่เกิดราศีธนูเนี่ยขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือขาดความมั่นใจในตัวเอง ดังนั้นจึงต้องมีที่ปรึกษา ถึงแม้จะมีความโดดเด่น ถึงแม้จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองในตอนแรกมาก็จริง แต่มันอาจจะมีการผิดพลาดอะไรเกิดขึ้น จนทำให้ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูขาดความเชื่อมั่นตัวเองไป ในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรจึงต้องมีที่ปรึกษาก็ต้องดูดีๆว่าที่ปรึกษาที่เนี่ยที่ว่าเนี่ยไว้วางใจได้มากแค่ไหนไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าสามดาบสามดาบเขาบอกว่าในช่วงหลังวันที่20ไปแล้วนะคะ หลังวันที่20ไปแล้วเนี่ยคุณอาจจะ lucky in game แต่ไม่ lucky in love ก็ได้นะสำหรับชาวราศีธนู งานคุณอาจจะโดดเด่นงานคุณอาจจะดีมีคนผลักดัน ดูเขาเรียกว่า ดูเป็นเหมือนเป็นซุปตาเลย มีคนอยากรู้จักมีคนเข้าหา ดูโดดเด่นมากในเรื่องการงาน แต่เรื่องความรักของคุณอาจจะไม่โดดเด่นโดยเฉพาะคนที่มีคู่ คนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีคนรักอยู่ คุณอาจจะไปวุ่นวายกับเรื่องงาน คุณอาจจะมีความโดดเด่น คุณอาจจะดูมีเสน่ห์จนมีคนนู้นคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณค่อนข้างเยอะ จนทำให้คุณกำลังจะมีปัญหากับคนที่คุณรัก กับคนในครอบครัว มันจึงทำให้คุณเนี่ยขาดความมั่นใจในเรื่องความรักนะคะทำให้เรารู้สึกอกหักผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักได้ บางคนอกหักผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องความรัก บางคนอกหักผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องการงาน ถ้าไปโฟกัสเรื่องความรักมากเกินไป การโฟกัสเรื่องความรักมากเกินไป คู่ครองของคุณอาจจะ ตรงนั้นก็ไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่ได้ ถ้าเราจะรักษาความรักเอาไว้ คุณก็อาจจะเสียงานบางส่วนของคุณไปนะคะ ไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เดทไพ่เดทติดกับสามดาบ นั่นหมายถึงการที่เรียกว่า ถ้ามาพูดถึงเรื่องการงาน ถ้ามาพูดถึงเรื่องการงาน งานอาจจะดูดีมาตลอดเลยนะ ในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่20ก่อนวันที่20ไม่ใช่ถึงวันที่20ตั้งแต่วันที่1ถึงก่อนวันที่20ดูดีมาตลอด พอวันที่20ไปแล้วเนี่ยงานบางคนงานเริ่มแย่ลง เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงาน อาจที่จะ เขาเรียกว่าถูกติฉินนินทาถูกใส่ร้ายป้ายสี จนงานของคุณ drop ลง หรือถูกไล่ออกจากงาน หรือตก หลุดออกจากตำแหน่ง หรือบางคนงานธุรกิจของคุณ ถูกใส่ร้ายป้ายสี ลูกค้าหายหมดทำให้ผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้ ในสามดาบที่ติดกับไพ่เดทบางคนผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับเรื่องการงาน แต่บางคนมีเกณฑ์ผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับเรื่องการเงิน บางคนมีเกณฑ์ผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักเป็นยังไง อาจจะมีเกณฑ์ของการเลิกลาหย่าร้างกันเกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู หลังวันที่ 20 เมษาไปแล้ว จะมีเกณฑ์ของการเลิกลาหย่าร้าง รู้สึกเศร้าหมอง รู้สึกวิตกกังวลตั้งแต่วันที่ 20 มาแล้วนะคะ รู้สึกเศร้าหมองวิตกกังวลไม่สบายอกไม่สบายใจ ถึงขั้นล้มป่วยแต่อาจจะเป็นการป่วยทางใจก็ได้ ไม่ใช่ป่วยกาย แต่เป็นการป่วยทางใจที่หาทางออกไม่เจอ ต้องมีที่ปรึกษา ถึงแม้มีที่ปรึกษาแล้วแต่ก็ยังไม่สบายอกสบายใจ ในที่สุดก็ต้องเลิกลาหย่าร้างกันไปนะคะ บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ที่เรียกว่าเครียดนะคะ นอนไม่หลับ กินไม่ได้นอนไม่หลับเสียใจ มีเกณฑ์เสียใจ มีเกณฑ์จากลา จากอะไร จากอาการเจ็บป่วย <coughs> เจ็บป่วยในที่นี้อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ภายในครอบครัวของเราก็ได้ หรืออาจจะเป็น คนที่เรารักก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู ใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ภายในครอบครัวที่เจ็บป่วยอยู่ มีเกณฑ์จากลานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะในแต่ละคน ราศีธนูหรือลัคนาธนูในแต่ละคนอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เหมือนกัน ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่7เหรียญ7เหรียญเขาบอกว่า ทำอะไรก็ตาม มันมีโอกาสดีๆเข้ามาไขว่คว้าให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ แล้วคุณถึงจะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำแต่ถ้าคิดว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ เดี๋ยวค่อยทำใหม่ คุณจะไม่ได้แบบนั้น คุณจะได้แค่เพียงน้อยนิด เพราะฉะนั้นมันจะชักหน้าไม่ถึงหลัง มันจะทำให้คุณประสบปัญหากับการมีหนี้สินระยะยาว แล้วทำให้คุณไม่สามารถชักหน้าไม่ถึงหลังได้ และอาจจะเป็น ถูกฟ้องล้มละลายได้นะคะ มาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรกับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู8เหรียญ8เหรียญเขาบอกว่าการงานของคุณอะล้นมือนะ งานอะมันดีมาตลอด แต่ว่า ถ้าเราโฟกัสเรื่องงานเรื่องความรักก็จะ drop นะ แต่ถ้าเราโฟกัสเรื่องความรักการงานก็จะ drop แต่ในช่วงปลายเดือนเมษางานของคุณจะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่ง ทำให้งานเนี่ยล้นมือเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นน่ะงานล้นมือในที่นี้จัดสรรให้ทันละกัน จัดสรรเวลาให้ดี มันจะทำให้คุณน่ะมีโอกาสที่จะลุกขึ้นยืนขึ้นมาใหม่ได้ ไพ่ใบต่อมาใบสุดท้าย Strength Strength ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะกับการทำงาน คุณต้องลงไปควบคุมดูแลด้วยตัวคุณเอง งานถึงประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย อาจจะมีผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงเก่งแหละ ยื่นมือเข้าช่วย เข้ามาช่วยดูแล เข้ามาช่วยสะสาง ทำให้คุณได้รับความสุขความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เรื่องการงานจัดว่าดีอยู่นะ เพียงแต่ว่า ในสามดาบที่ติดกับไพ่เดทเนี่ย บอกถึงการที่เรียกว่า ถ้าเกิดว่าเรื่องการงานของชาวราศีธนู หรือลัคนาธนูบางคนไม่ดี นั่นหมายถึงการล้มละลายได้ หรืออาจจะหมายถึงการหลุดออกจากตำแหน่งได้ แต่ถ้างานดีมันก็จะดีข้ามยาวมาตลอดเลยนะ มันก็อาจจะไปเสียเรื่องความรัก ส่วนเรื่องการเงินเนี่ย มันก็เป็นแบบอะไรที่ลุ่มลุ่มดอนดอนยังไม่ได้ดีจนทีเดียวในช่วงเดือนเมษายน แต่จะมาดีมากตอนปลายเดือนนะคะ ปลายเดือนเมษายนจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ จะเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำมากยิ่งขึ้น ถ้ามาดูเรื่องความรัก ความรักเขาบอกว่าคนโสดน่ะ ก็จะมีคนเข้ามานะ แต่คนที่เข้ามาเนี่ย คุณควรเลือกคนที่อายุมากกว่าจะดี เพราะว่าเขาจะสามารถดูแล support ชีวิตคุณได้ แต่ถ้าคุณไปเลือกคนที่อายุน้อยกว่า คุณต้องคอยดูแล support เขานะ แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจได้ หรืออาจที่จะทำให้คุณน่ะ ถูกปอกลอกได้ หมดเนื้อหมดตัวได้ ต้องพูดแบบนี้นะคะ คุณอาจจะเดือดร้อนได้จากการที่เรียกว่าเราจะต้องใจดีกับเขามากเกินไป เราจะต้องเป็นสายเปย์กับเขามากจนเกินไป ดังนั้นน่ะ ถ้าคุณเจอคนที่อายุมากกว่า เขาจะดูแล support ชีวิตคุณได้ ให้คุณได้รับความสุขความสะดวกสบาย ขอแต่เพียงคุณต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิด ใช้คำพูดคำจาที่น่ารักน่าฟัง คุณอยากได้อะไรเนี่ย เขาแทบจะถวายหัวให้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้ชายในที่นี้ คุณก็อาจจะ ถ้าคุณไปชอบผู้หญิงที่เด็กกว่า คุณก็ต้อง support เขา แต่ถ้าคุณไปเจอผู้หญิงที่แก่กว่าเข้ามาในชีวิต เขาจะ support คุณได้ แต่เขาก็จะสามารถที่จะควบคุมคุณได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำตัวที่เรียกว่า เขาพูดอะไรก็ต้องฟังเขา แล้วคุณอยากได้อะไร มันก็จะได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาดูแลเรา แล้วเราก็จะไปวางอำนาจกับเขาอันนะมันจะไม่ เขาจะไม่ยอม มันจะไม่ใช่ แล้วมันก็จะมีการเลิกลาหย่าร้างกันไป จากการที่เรียกว่ามันไม่ตรงประเด็นอย่างที่เขาต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้ามาดูพูดถึงเรื่องสุขภาพ สุขภาพชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูต้องระมัดระวังโรคเรื้อรังแบบรักษาไม่หาย ระวังเกี่ยวกับโรคหัวใจด้วยนะ ไขมันอุดตันเส้นเลือดไปประมาณ 2-3 เส้นแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ถนัดเจ็บๆหน้าอกนะ ไปตรวจซะ ไปตรวจหัวใจนะคะ ไปตรวจเกี่ยวกับหัวใจโดยตรงเลยอะ่ะ เพื่อที่จะดูว่าเรามีไขมันอุดตันเส้นเลือดไหม เรา เส้นเลือดหัวใจเราเป็นอย่างไรนะคะ ระวังเกี่ยวกับโรคเรื้อรังแบบรักษาไม่หาย อย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็ง โรคที่หมอหาสาเหตุไม่เจอ โรคของเกี่ยวกับการเป็นภูมิแพ้ แบบหมอหาสาเหตุไม่เจอ อาจจะมาจากการที่เรียกว่าไม่ค่อยได้หลับได้นอนนะคะ อาจจะเป็นภูมิแพ้หรืออาจที่จะเป็น โรคผิวหนัง แบบ รักษาไม่หายได้ด้วยนะคะ สำหรับอุบัติเหตุไม่มีนะ มีเกณฑ์ของการจากลาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในบ้านที่เจ็บป่วยอยู่ จะมีเกณฑ์จากลาเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นญาติอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูและค่ะใครสนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซีหรือศาสตร์ไพ่อื่นๆที่มาดามสอนทัก inbox มาได้นะคะ หรือใครสนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือ add ไลน์ส่วนตัวนะคะ add ไลน์ส่วนตัวมาเพื่อมาสอบถามค่าเรียนและก็สอบถามค่าครูกันได้ ส่วน FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ